สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมน้อง Fongtip kengtung นะคะ ช่องน้อง Fongtip kengtung วันนี้น้องฟองจะไป ก้าเมล็ดแตงโมนะคะ ก้าใช่ไหม ไปก้าเมล็ดแตงโมนะคะนี่ เต็ม จะไปปลูกแตงโมนะคะ วันก่อน
เอาไปก้า
ไปก้าไว้ หน่อยแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้จะไปเอาไปก้าอีกนะคะ
น้องงอน้องงองอนี่เรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรยังไม่รู้เลย ไป ไม้เอาไปทาง
ตามไปดูที่นาก็ได้
ว่า
ตามไปดูที่นาเดี๋ยวพี่ไปดิไปแบกมันลืมเนี่ยไป
เดี๋ยวตามไปดูที่นาเลยนะคะ นี่วันนี้ก็มาถึงที่นาแล้วนะคะ ถึงที่นาแล้วที่วันก่อนมาปลูกกระเทียมนะคะ นี่ของยายนะคะ นี่ของยาย ออกมาแล้วนะคะ กระเทียมของเรา ชมบรรยากาศที่นาอีกครั้งนะคะ วันนี้เหมือนฝนจะตกนะคะ ไม่หนาวนะคะ นี่กับ แม่กับน้องฟองมาปลูกวันก่อนนะคะ ยาวแล้ว นี่ก็วันก่อนพี่เคอเข้ามาไถแล้วนะคะ ที่จะปลูกแตงไทยกับ แตงโมนะคะ นี่ ไถแล้วแล้วก็จะ อันนั้นก็จะทำเผ็กนะคะ ทำเผ็ก ตอนนี้เราจะมาก้าเม็ด แตงโมกันนะคะ ส่วนแตงไทยนี่ยัง ไม่ได้เงาะไว้นะคะ นี่ค่ะ พรุ่งนี้จะมาทำเผ็กแตงโมนะคะ อันนี้ก็ยังไถไว้เอง ยังไม่ได้ลองนะคะ บรรยากาศสวยงามตามท้องเรื่อง
เออ
<laughs> กาเจออะ
กาชื่อมันเนอะ
เอามากาตินี่ปุ่น ว้าวไม่ได้ออกนามา ไม่ได้มานา 2-3 วัน พอดีไม่ค่อยสบายนะคะ วันนี้มาอีกวันหนึ่ง เงาะเม็ดแตงโมไว้ก่อนนะคะ กล้าไว้ก่อน เราจะกล้าไว้ประมาณ 14-15 วันนะคะ ก็ยังไม่เคยทำสักครั้งนะคะ
รอไปกินมันออกมา2-3
ถามคน
ใบ
ในหมู่บ้านเขา รอให้มันออกใบมา 2-3 ใบนะคะ พี่เคอเขามาผสมอะไรอะ
ผสมแกบ แล้ว
แกบแล้วขี้โบเหรอ
ก็คีโวแล้วก็ปุ๋ย
โอ้ปุ๋ยด้วย มีปุ๋ย ตักน้ำมาถึงกันโย แบบมาให้มา จนทำไม เราจะเป็นหม้อไม่การมาตักมาให้หานี่ ร้อน ช่วยกันค่ะ เป็นของ ปลูกข้างนอก
นะคะ
ข้างใน
มีแฟนหาพนันเดี๋ยวมันกันนะ
ไปคำปลูก เสียง กายหูก็ไม่มีขึ้น ลงถูอยู่นะ เดี๋ยวมันพดนำแต่ใส่อีกคน
นี่ก็เฮ็ด
ปีนี้ น้องฟองทำ5 ไร่นะคะ ทั้งหมด จะทำแตงโม2 ไร่ แล้วก็จะ ทำอะไรอะ ทำสวนแตงไทยอีก3 ไร่นะคะ แล้วก็รวมของพ่อแล้วก็6 ไร่นะคะ ทั้งหมดค่ะ นี่ตอนนี้เราก็ใส่แบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอามาคับเป็นแถวนะคะ
มาเรียง
อ๋อ <laughs> เอามาเรียงเป็นแถว
เรียงเป็นแถว รดน้ำให้มันชุ่ม ถึงพื้นมันเลย
รดน้ำให้มันชุ่มถึงพื้นอย่างเงี้ย
มันเปียกถึงพื้นมัน
พูดเองสิ
แล้วก็ เราประมาณสักเดี๋ยวเราจะเอาพยางมาคลุมนะครับ
มันไม่ชื้นเลยต้องอีกปรุงหนึ่งกันมั้ง
เพื่อให้มัน
เท้าขายายนะ
เดี๋ยวก่อน ลองดูก่อน
ดูก็นะ ซักทิ้งไส้หน่อยนะ เดี๋ยวก็จะเอาผ้ายางมาคลุมนะคะ เพื่อจะ
ไม่ให้ลมมันเข้านะ
ไม่ให้ลมมันเข้าแล้วก็ มันจะไม่ตายด้วยนะ
เพราะว่ามันจะเก็บอากาศไว้มันจะชื้น มันจะไม่แห้ง
เสร็จไปอีกวันหนึ่งนะคะ แต่ยังซื้อมาอีก จะเอามาก้าไว้อีกนะคะ เหลืออีกเยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวเราพยายามคุม ตั้งน้ำได้กันนะ เดี๋ยวไปตั้งน้ำตีกับเล้าใหม่เนี่ย ไปจิ๋วมาครึ่งปุ้งนะ น่าก็ เฮีย
โอเค
ไปเล้าใหม่ไม่อยากพยายามกันนะ โอเค ไกล
เสร็จแล้วเราก็จะเอา ผ้ายาง เอาผ้ายางห่ม
นะ
จอยกันจันกันเยอะ
ใบ นี่ วางแล้วอ่ะ ได้ยกขึ้นมากันทั้งเลยนะ
ตาซ้อนกันนี่ ได้กลุ่ม
ตูนี่เหมือนตั้งปีให้กูว่านั่นแหละ โอ้ต้นไม้นะเฮ็ดนี้ก็เนี่ยโอ้ต้นไม้อันเปิ้นคล้ายๆเนี่ย โอ้ต้นมะนาวซะนี่เฮ็ดนี้กันเนี่ย เฮ็ดไว้มันนะ เสียงกิบ
ไม่ใช่นะ
ยังไม่ได้วะ
ปักก็ได้
อ๋อ
อย่ามัดกับกันค่ะ
อืม อยากจะ ครับครับเห็นนะครับ อืม ร้อยเนี่ย
นี่ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วรอให้มันออกต้นมา เดี๋ยวก็รอดู EP 2นะคะ พรุ่งนี้ก็จะมาทำ เพกมันนะคะ <laughs> ทำที่ปลูกมันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มา มากะ มาก้า
เมล็ดแตงโม
ก้า
รอให้มันออกใบแก่มาประมาณสองใบสามใบก็เอาลงในแปลงได้เลย พรุ่งนี้จะมาทำแปลงปลูกแตงโม
ใช่ พรุ่งนี้จะมาทำแปลงปลูกแตงโมนะคะ อย่ารอดูคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เลยนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆ นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ